สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงราย สาขาเทิง ศูนย์แยกพญาเม็งราย ตั้งอยู่ภายในศูนย์ราชการ ที่ว่าการอำเภอพญาเม็งราย อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ประกอบด้วย ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายทะเบียน และฝ่ายรังวัด มีภารกิจหลักในการให้บริการจดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรมในที่ดิน และอสังหาริมทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายที่ดิน และการรังวัดที่ดิน ปัจจุบันมีเอกสารสิทธิ์มากกว่า 26,000 แปลง มีประชาชนมาติดต่อขอรับบริการกว่าปีละ 4,800 ราย ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่ให้บริการรวม 9 คน เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาราชการ และเพิ่มช่วงเวลาให้บริการตามผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ โดยเปิดบริการเวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น. โดยไม่หยุดพักกลางวัน สามารถเดินทางมาสำนักงานได้อย่างสะดวกทั้งรถส่วนตัว และค้นหาที่ตั้งผ่าน Google Map ออกแบบสถานที่ให้มีความสะดวก โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ จัดให้มีทางลาดสำหรับรถเข็น ที่จอดรถผู้พิการ มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีบริการรถเข็น และรถเข็น สามารถเข้าถึงพื้นที่รับบริการ โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการ ระหว่างจุดก่อนเข้าสู่พื้นที่บริการ และจุดให้บริการ โดยคำนึงถึงความสะดวกและรวดเร็ว ทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่ และประชาชนผู้มาใช้บริการ ในจุดเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย มีการติดตั้งสัญลักษณ์และป้ายเตือนต่างๆ ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการจัดวางวัสดุอุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เช่น มีน้ำดื่ม และเครื่องดื่มให้บริการฟรี ป้ายประชาสัมพันธ์ ศาลาที่พัก มุมพักผ่อน เก้าอี้นั่งพักรอ รถเข็นสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ รวมทั้งมีแผนผัง แสดงจุดให้บริการต่างๆ ในสำนักงาน มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีการติดตั้งกริ่งไฟฟ้า กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน แนวคิดจัดการขยะแบบ Zero Waste และติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ การจัดให้มีระบบคิว เพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีการคิดค้นนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการให้บริการได้แก่ การจัดระบบการให้บริการ และบริการงานนัดจดทะเบียนล่วงหน้า ผ่าน LINE แอดที่ดินพญาเม็งราย การสำรวจความพึงพอใจการให้บริการผ่าน QR Code การบริการตัวอย่างหนังสือมอบอำนาจของสำนักงานที่ดินผ่านระบบ QR Code การเพิ่มช่องทางให้ประชาชน สามารถจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน EQLand โดยตรง หรือผ่าน Line แอดที่ดินพญาเม็งราย การร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านช่องทาง Line แอดที่ดินพญาเม็งราย หรือช่องทาง Facebook ของสำนักงานที่ดินศูนย์แยกพญาเม็งราย การใช้ระบบคิวอัตโนมัติ และการติดตามลำดับคิวบริการจาก QR Code การให้บริการต่างสำนักงาน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ LandFax การชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเครื่องรูดบัตร EDC และ QR Code การสำรวจความพึงพอใจผ่านระบบ QR Code มีจุดแรกรับเพื่ออำนวยความสะดวกเบื้องต้น ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ และเตรียมเอกสาร รวมทั้งมีการคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด-19 มีระบบประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้รับบริการ ด้วยรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้แบบ Google Form จากสมาร์ทโฟน และมีแบบประเมินในรูปแบบกระดาษ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และเขตสูบบุหรี่ มีการให้บริการที่ดินผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land ที่ประกอบด้วยงานบริการกรมที่ดิน 18 งานบริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงราย สาขาเทิง ศูนย์แยกพญาเม็งราย มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการเสนอการบริการที่ดี และเป็นที่สุดกำลังความสามารถของพนักงานเจ้าหน้าที่ ทั้งความรู้ ความสามารถ ความทุ่มเทงานบริการ เพื่อส่งมอบสู่ผู้รับบริการ ในนามคณะบุคคลของสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงราย สาขาเทิง ศูนย์แยกพญาเม็งราย ล้วนมีคำมั่นร่วมกันในวันหนึ่งๆ ที่ผู้รับบริการได้เข้ามาใช้บริการที่สำนักงานที่ดินในกระบวนงานที่แล้วเสร็จในวันเดียว ไม่ว่างานในวันนั้นๆ จะมีปริมาณงานที่มากอยู่แล้ว หากผู้รับบริการได้ยื่นคำขอไว้แล้วในเวลาราชการ และเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ และค่าใช้จ่ายในการทำนิติกรรมตามระเบียบกฎหมายไว้พร้อมแล้ว เจ้าหน้าที่ทุกคนก็พร้อมจะให้บริการประชาชนผู้รับบริการจนแล้วเสร็จทุกราย ถึงแม้ว่าจะล่วงเลยเวลาราชการปกติไปบ้างก็ตาม เพื่อความมุ่งมั่นเดียว คือผู้รับบริการจะต้องได้รับความสะดวกอย่างที่สุด